กูนั่งมองไฟห้องส้มๆ ลอยๆ เหงาๆ ในคืนแบบนี้ เพลงเบาๆ ที่เปิดอยู่ก็ดันไปเตือนเรื่องมึงทุกที
กูรักมึงจนเหนื่อย แต่ก็ไม่เคยคิดจะเลิก มึงทำเหมือนกูไม่มีอยู่ แต่กูก็ยังเผลอเดินกลับไปหาเสมอ ใจมันอ่อนจนแทบละลาย เหมือนโดนน้ำอุ่นค่อยๆ ล้าง แต่ความรักของมึงแม่งเย็นจัดจนใจของกูแทบค้าง กูพยายามพูดดี พยายามอยู่ในแบบที่มึงไม่รำคาญ แต่ก็เหมือนทุกครั้ง มึงยังมองผ่านเหมือนลมที่พัดผ่านหน้าต่างบ้านนะ กูรักมึงจะตาย ถึงมึงทำเหมือนกูไม่มีค่า แค่ได้เห็นมึงยิ้มเบาๆ กูก็โคตรดีใจเหมือนโลกหายล้า กูรักมึงจะตาย แม้มึงทำเป็นไม่สนใจ ความรักอุ่นของกูกับสายตาเย็นของมึง มันสวนกันทุกทีไป
กูไม่โกรธนะ แค่เจ็บแบบลึกๆ มันฝังอยู่ข้างใน เล่นตัวนิดนึงกูยังโอเค แต่ทำเป็นไม่รู้จักกัน แม่งโคตรเจ็บใจ รักแบบเนิบๆ แต่กินใจเหมือนยาพิษจางๆ กูยังอยู่ตรงเดิม ถึงมึงจะเวียนจะเงียบจะหายไปนานๆ กูไม่ได้ต้องการอะไรเยอะ แค่ขอให้มึงหันมามองกูบ้าง กูรักไม่ดังไม่รุนแรง นุ่มๆ เหมือนเพลงตอนฟ้ามัวมนสลาง ถึงจะดังในใจแต่เสียงกูยังนุ่ม เวลาบอกรักแม้จะรู้ว่ามึงไม่คิดอะไร แต่กูก็ยังรักโคตรแน่นหนัก
กูรักมึงจะตาย ถึงมึงทำเหมือนกูไม่มีค่า แค่ได้เห็นมึงยิ้มเบาๆ กูก็โคตรดีใจเหมือนโลกหายล้า กูรักมึงจะตาย แม้มึงทำเป็นไม่สนใจ ความรักอุ่นของกูกับสายตาเย็นๆ ของมึง มันสวนกันทุกทีไป กูรักมึงจะตาย ต่อให้มันเย็นเหมือนน้ำแข็ง กูก็ยังนั่งยิ้มโง่ๆ เวลาคิดถึงมึงทั้งที่มันแม่งเจ็บเหมือนโดนแทง กูรักมึงจะตาย แบบว่านุ่มแต่พอจริง ถึงจะไม่เคยเป็นของมึง กูก็ยังรักอยู่ดีในทุกคืน กูรักมึงจะตาย ถึงมึงทำเหมือนกูไม่มีค่า แค่ได้เห็นมึงยิ้มเบาๆ กูก็โคตรดีใจเหมือนโลกหายล้า กูรักมึงจะตาย แม้มึงทำเป็นไม่สนใจ ความรักอุ่นของกูกับสายตาเย็นของมึง มันสวนกันทุกทีไป
มันสวนกันทุกทีไป